วันนี้นำเสนอเมนูแกงเห็ดนะคะ แต่ไม่ได้ใส่ใบยะนางเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็มีข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวปั้นน้อยพี่น้อง อย่าดราม่ากันเด้อ ทำไมทำคลิปไม่ลงทุน เพราะว่าดิฉันกินคนเดียวค่ะ เดี๋ยวมันเหลือนะคะ ก็คือแกงเห็ดนี่ก็เต็มถ้วยแหละ กินหมดนี่รวมกับข้าวก็แน่นอึ้งตึงแหละพี่น้องเอ๋ย อย่าดราม่ากันเด้อ แกงเห็ดแต่ว่าไม่ได้ใส่น้ำใบยะนางเลยนี่ เห็ดนางฟ้าแช่ตู้เย็นหลายมื้อแล้วมันก็เลยเป็นแบบมุ่นๆน่ะพี่น้อง แต่มันไม่ได้เสียนะ ก็ใส่ชะอมเนาะ ใส่เป็นก้านเลยข่อยพุ้นนะ ก้านมันอ่อนๆเนาะ ใส่เป็นก้านเลยแล้วนะ ใส่เป็นก้านๆไปเลยค่ะ แล้วก็ใบแมงลักนะคะ นี่ ใบแมงลักพี่น้อง ผู้ใดมาอยากอะ มาเด้อ นี่หมากพริกอะ แกงไม่เผ็ดนะคะ ใส่พริก 3 เม็ด คือเราทำคลิปก็จริง แต่ทีนี้ว่าเราจะไม่จำเป็นจะต้องกินให้เผ็ด <coughs> กินให้เผ็ดหรอก แต่แค่ว่าให้เราทานได้นะคะ ไม่เป็นผลเสียต่อร่างกายเราก็พอแล้วนะคะ เอาที่เมนูที่เราทานได้นะคะ พี่น้อง เอาแบบว่าเฮากินแล้วเฮาบ่ปวดท้องบ่หยังหั้นนะ เนี่ย เห็นบ่ แกงเห็ด เห็ดใส่ตู้เย็นเนาะ มันหลายมื้อมันก็เลยเป็นบ่ค่อยเป็นดอกปานใดนะ แล้วข่อยก็แกงเป็นดอกๆแบบนี้ ไม่ได้ฉีกไม่ได้อะไรเลยนะ แซ่บ แซ่บไผแซ่บมันพี่น้องเอ้ย